สวัสดีครับผมสวัสดีมันอยู่กับบ่าวต๊ะ คำตากล้าครับ มื้อนี้บ่าวต๊ะ คำตากล้าหาก็เลิกงานครับผม นี่ เสื้อยังดำเลยพุ่นน่ะ หาก็เลิกงานก็เลย ได้ออกมา เล่นโคกหนองนาครับ ไปออกมา เล่นกับบ่าวนิพนธ์คำตากล้ากับบ่าวเอบ่าวเอก็มาซอย บ่าวนิพนธ์เฮ็ดเรือน โดนแล้วบ่แม่น สองเดือนแล้วบ่ บ่าวเอสองเดือนแล้วบ่ครับ
นะครับ
สองเดือนแล้วบ่มาเฮ็ดนี่หึ
<laughs> สองเดือนบ่บ่เดือนเดือนกว่า
เดือนกว่า ประมาณเดือนกว่าครับ บ่าวเอมาเฮ็ดซอยบ่าวนิพนธ์คำตากล้า ก็ มีหลายคนครับที่ถามบ่าวต๊ะมาว่า เรือนบ่าวนิพนธ์จะแล้วตอนใดก็ ใกล้จะแล้วแล้วครับใกล้จะสำเร็จ ใกล้จะเป็นจริงแล้ว แต่ครับแต่บ่าวต๊ะ คำตากล้าพาไปเมืองครับผม นี่ครับผม ใกล้จะสำเร็จแล้ว ก็ซื้อ หลังคามา นี่ครับ ตัวนี้ ขึ้นโครงมื้อนี้ก็บ่าวนิพนธ์กับบ่าวเอ ทาสี ได้ทาสี อีกบ่โดนครับอีกบ่โดน เป็นจริงครับโคกหนองนาของเรา นี่ บรรยากาศยามแลงเลย ตัวนั้นก็อีกหลังหนึ่งครับ อีกหลังหนึ่งเชื่อมต่อกันมา นี่ครับผม บ่าวนิพนธ์คำตากล้ากับบ่าวเอเฮ็ดเองครับผม จัดเองเลย หลังใหญ่ครับถือว่าหลังใหญ่ โอ้ นี่ อีกบ่โดนก็ มื้อ อีกบ่โดนน่าจะ มุงหลังคาครับอีกประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์เพราะว่าพ่นสีแล้วเพิ่นก็จะมุง นี่ครับ สีก็ พ่นไปแหน่แล้วครับเหลือทางใต้เหลือทางใต้เรายังบ่พ่น พ่นสีแล้วก็ขึ้นหลังคา มุงหลังคามุงหลังคาแล้วก็จะแอ้มแอ้มทางข้างครับ บรรยากาศยามแลง อุปกรณ์ของบ่าวนิพนธ์คำตากล้า ครบ ซุอย่างซุแนวครับผม เฮ็ดเอง ไฟเบอร์หินเจียอิหยังก็ครบเบิดครับ ก็เลยบ่ได้จ้างช่างจัดเองเลย ตู้เชื่อมซื้อมาพร้อม ซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อย บ่าวนิพนธ์เพิ่นล้างกาครับ เพิ่นทาสี สีดสีเพิ่นหากแล้ว บ่ได้ ช่วงนี้ก็ผู้ใดก็บ่ได้ค่อยลงคลิปครับ คาเฮ็ดนี่ล่ะ เฮ็ดเรือนครับ เฮ็ดหม้องรับแขกพร้อม นี่ หม้องนี้ก็เป็นที่หม้องบ่าวนิพนธ์คำตากล้านอนที่แรก แล้วหลังนี้แล้วครับ หลังนี้แล้วก็จะย้าย ย้ายของเข้าไปในเรือนครับผม เพราะช่วงนี้ก็ฝนก็เริ่มจะตกแล้วครับ ใกล้ ใกล้ฝนก็จะมาแล้ว ครับ นี่ครับบ่าวเอ บ่าวเออยู่ไสเดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะพาไปหาบ่าวเอครับจักหน่อย อีกสักครู่ครับผม ตอนนี้ก็ได้พาเบิ่งรอบรอบโคกหนองนาครับ เพราะว่าบ่าวต๊ะคำตากล้าบ่ได้มาโดนแล้ว บ่าวต๊ะคำตากล้าก็บ่ได้ลงคลิปครับ ก็คาเฮ็ดงานครับผม คาเฮ็ดงานบ่ได้ค่อยออกไปไส แต่ แต่คลิปตัวที่มาส่งของให้บ่าวนิพนธ์ก็ห่างหายกันมาครับผม ลงคลิปแต่พู้นมาก็บ่ได้ลงคลิปอีกเลยครับผม หม้องนี้ก็สิเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำชั่วคราว นี่ บ่าวเอก็ บ่าวเอน่าจะถ่ายคลิปคือกันครับเดี๋ยวนี้ครับ บ่าวเอนั่งอยู่พู้น พู้น เฮ็ดงานแล้วนั่งเล่นพู้นน่ะ สุดยอดครับผม เฮ็ดบ้านพร้อม เฮ็ดหม้องรับแขกพร้อม เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สิมีการต่อเติมออกมาอีก เพราะว่าให้หลังนี้แล้วสำเร็จแล้วก็สิบ่รู้ว่าจะต่อเติมทางใด แต่สิมีหม้องต่อเติมครับ มีหม้องต่อเติมแล้วบ่าวต๊ะคำตากล้าจะมาถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าติดงานครับ บ่รู้ว่าจะไปถ่ายทางใด ไปเล่นไส เพราะว่าก็ยากงานพร้อม ก็เลยได้ออกมาโคกหนองนาครับ มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมมื้อนี้ ครับ บ่าวต๊ะคำตากล้าสิพาไปหาบ่าวเอว่า ไปถามบ่าวเอว่า บ่าวเอได้เฮ็ดกับบ่าวนิพนธ์โดนยังครับ มาเฮ็ดกับบ่าวนิพนธ์โดนยัง หรือ นี่ครับ ท่อใส่ละ ใส่ท่อพร้อม ระบายท่อ นี่ครับ วิวโคกหนองนายามแลง บรรยากาศดีๆครับผม พู้นน่ะ น้ำ น้ำก็เริ่มแห้งครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว จักหน่อยฝนตกมาก็เริ่มมีน้ำขึ้นจักหน่อยอีกสองสามมื้อครับ ได้ยินข่าวว่าฝนจะตกทางสกลนคร แต่บ่รู้ว่าสิตกแท้บ่ ท่าลุ้นนำกันครับ ว่าฝนสิตกบ่ตอนนี้ก็ บ่าวนิพนธ์ก็บ่เห็นตกปานใด เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ ได้ทาสี ได้ทาสีได้เฮ็ดอิหยังจากบ่าวนิพนธ์อยากให้เฮ็ดเรือนให้มันแล้วซะก่อนครับ ถ้าสิตกก็จั่งตกครับ <laughs> มื้อนี้บ่มีไผมาช่วย เดี๋ยวมื้อมุงหลังคา บ่าวต๊ะคำตากล้าจะมาช่วยบ่าวนิพนธ์ เอาแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวจะมาช่วยเพิ่นมุงหลังคา มื้อนั้นเดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะหยุดงานครับผม หยุดงานมามุงหลังคาช่วยบ่าวนิพนธ์ให้มันเฮ็ดให้มันแล้วครับ นี่ หยุดงานมาเฮ็ดช่วยให้มันแล้ว ให้เสร็จสิ้นครับผม มุงหลังคา เรื่องแอ้มทางข้างนี่ครับ แอ้มทางข้างมุงทางข้างนี่คุยกันเทื่อหนึ่งครับ บ่รู้ว่าบ่าวต๊ะคำตากล้าจะหยุดงานได้บ่ ก็เราต้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆติดตามบ่าวนิพนธ์คำตากล้าไปเรื่อยๆครับว่า เราสิเฮ็ดแบบใดหรือบ่าวนิพนธ์คำตากล้าจะต่อออกไปทางหน้าอีกครับ พู้นทางหน้าต่อต่อจากหม้องนั้นครับไปหั้น บ่รู้ว่าบ่าวนิพนธ์จะต่อไปอีกบ่ ท่าเบิ่งนำกันไปเบิ่งนำกันครับ เบิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ผู้ใดก็โดนโดนครับ โดนโดนนานนานก็ค่อยได้ลงคลิป ค่อยได้ลงคลิปครับ ผู้ใดก็ยากครับ ยามแลงมืดค่ำแล้วพี่น้อง ว่าจะมาถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้ชมแต่วันก็บ่ได้มาครับ หาก็เลิกงาน ตอนนี้น้องที่เอ๋วกับไอ้ปิ่นบ่อยู่ครับ แต่นางเอกเพิ่นอยู่ครับนางเอกน้อยกับนางเอกช่องบ่าวนิพนธ์คำตากล้าอยู่ก็จะวิวสวยกว่านี้ครับ ตอนนี้เพิ่นไปซื้อแนวกินแนวอาหารแลง เพราะว่าเริ่มค่ำเริ่มหยังมาก็ต้องหาเตรียมแนวอยู่แนวกินท่าบ่าวนิพนธ์คำตากล้ากับบ่าวเอ เพราะว่าทุกคนก็เมื่อยเนาะ <laughs> ทุกคนก็เมื่อยบ่รู้ว่าจะไป <laughs> กินหยังได้กินหยังแต่ละมื้อแต่ละวันครับพู้นน่ะเฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดวันบ่าวเอคือทรงย่างบ่ไหว
ฮะ
คือทรงย่างบ่ไหวแท้
อี
<laughs>
นี่ถอนได้ไหมนี่ถอนได้ปะ
เริ่มเก็บของกันแล้ว
อันตรายปะ
ค่ำมาก็ต้องเก็บของเพราะว่า
เก็บอุปกรณ์กัน
มื้อนี้เป็นบรรยากาศแบบลมๆมาจั่งใดบ่รู้ว่าฝนจะมาตอนใด รู้สึกว่าฝนจะมาครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศครับพู้นน่ะ โอ้ แต่ฝนตกคัก
เราต้อง safety แล้ว
เป็นครึมๆหาเก็บของ เริ่มเก็บของได้ <laughs>
เขาจะตารางไปเนาะเอาเนาะ มุกคุมบ่อันนี้ คุมบ่คุมเต็มบ่
เอาครับผม เดี๋ยวเอาไว้ มื้อหน้าโอกาสหน้าครับผม เดี๋ยวบ่าวต๊ะ คำตากล้าจะได้ออกมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีก มื้อนี้ก็หยุดคลิปเพียงนี้ครับผม เพราะว่ามืดแล้ว เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต กลับแล้วครับผม ปิดคลิปเพียงนี้ครับผม ถ้ามาคลิปนี้ก็ลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ครับ แต่จะได้มื้ออื่น มื้ออื่นน่าจะออกมาหาบ่าวเอกับบ่าวนิพนธ์อีก หรือถ้ารุ่นมือ มุงหลังคาเลย พร้อมๆกันครับ เดี๋ยวจะออกมามุงซอยบ่าวนิพนธ์ มื้อนั้นจะหยุดงานเลยครับผม ไปครับผม บ๊ายบายครับผม